หลวงพ่อเจ้าขา ลูกมีความสงสัยว่า ในฐานะก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาหลายเดือนแล้ว คำสอนทุกอย่างก็ปฏิบัติตามโดยเฉพาะเวลาก่อนนอนลูกจะต้องท่องพุทโธเป็นประจำแต่ว่าทำไมหนอผีชอบมาแกล้งลูกอยู่เสมอเสมอ
เออดี
ใช้พุทโธเป่ามันก็ไม่ไปใช้พุทโธไล่มันก็ยิ้มแย่ๆลูกก็เลยเสียใจร้องไห้โฮโฮฟ้องไปถึงพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระพุทธเจ้าสู้ผีไม่ได้ ก็พระพุทธเจ้าก็ไม่เห็นพูดอะไรวันนี้ลูกมาขอพึ่งบารมีหลวงพ่อว่ามีดีกว่านั้นหรือไม่ที่จะไปต่อสู้กับผีตนนี้
มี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 
มีเหรอครับ
มี
เมตตาสักครั้งเถอะโอ้โหนี่ก็กำลังตกทุกข์ได้ยาก
เอาใช้เสือกระบากวางข้างตัว
อะไรนะ
เสือกระบาก
<laughs> ไอ้ที่อยู่ในโรงครัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ตีถนัดดีนัก
โอ้โอ้อันนี้ผีผีกลัวเหรอ
ความจริงนั่นมันไม่ใช่ผี เทวดาที่เป็นญาติกัน
ไอ้ยาอา
เขามาเยี่ยมดันไปกลัวเขาได้
ไอ้ที่ยิ้มสะแยะสะแยะนะอ๋อ
อ๋อโถ ไปว่า ไปว่า ผีไอ้คาถาขับเทวดานะไม่มีนะ ไม่ใช่คาถาขับผี
เหรอครับ โอ้ที่พุทโธพุทเทอะไรเทวดาก็ไม่ไปนะ
เทวดายิ่งชอบใจใหญ่เลย
อ่า หนักเข้าไปอีก
เพราะอีนี่มันดีนี่ว่าภาวนาพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้า
โอ้ โอ
เพราะเทวดาจะเป็นเทวดาได้ก็ต้องอาศัยพระเจ้าใช่ไหม
้ ครับครับ
ก็เห็นความมั่นคงของจิตว่านี่ตรงนี้มันดีแล้วเลยว่าชอบใจ
โอ้ ครับครับ โอ้อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปภาวนาไม่ไม่ต้องไปไล่เลยเลยนะ
มันจะไปไล่เลยทำเฉยๆเอาอย่างนี้ที่
แม่เสียดายนะถ้าเป็นยกทรงแล้วก็ ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ทีหลังถ้ามานะ
ครับ
แกมาหลายหนแล้วฉันน่ะรำคาญเต็มที
อ๋อ
ต่อนนี้ไปยินดีให้มาทุกครั้งก่อนหวยออกบอกหวยด้วย
โอ
ถ้าบอกหวย้ไม่ได้ห้ามมานะ
โอ้
อืม
มีสัญญาสัญญาเลยนะ
เนี่ยที่ไม่มา
โอ้